เอฟ ซี จังหวัดตรังส่งเหรียญมาขาย ช่องปอปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณซื้อและขายเหรียญกษาปณ์หายาก สวัสดี เอฟ ซี จังหวัดตรังเจ้าของกล่องแล้วก็สวัสดี เอฟ ซี ที่ ติดตามช่องของปอปาเนาะอ่ะสวัสดีกันทุกคนเลย อ่ะเดี๋ยวปอปาพา เอฟ ซี ที่กำลังชมคลิปวิดีโอณบัดนี้มาเปิดกล่องคลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอปอปามาเปิดกล่องรับซื้อเหรียญก็เป็นเหรียญที่ส่งมาจากจังหวัดตรังจังหวัดตรังนี่ภาคใต้ใช่ไหมเนาะประมาณนั้น เอฟ ซี ฮะ อ่ะ จังหวัดตรัง เอฟ ซี ฮะรู้สึกว่าจะเป็นนักสะสมท่านแรกเป็นการเซิร์ฟเซิร์ฟดูก่อนว่าช่องของปอปานั้นรับซื้อเหรียญจริงไหมเพราะว่ารู้สึกว่าจะส่งเหรียญมาไม่กี่เหรียญ เอฟ ซี ฮะ ปอปาชื่นชมแล้วก็สนับสนุนนะการส่งเหรียญให้ช่อง เอาแค่ช่องปอปานะเป็นครั้งแรกเนี่ยอย่าส่งมาไม่จำเป็นต้องส่งมาก เอฟ ซี ฮะส่งเพียงไม่กี่เหรียญนะลองดูก่อนว่า ช่องของปอปานั้นจ่ายเงินจริงไหมซื้อเหรียญจริงไหมที่จริงเขาก็ไม่ได้ระบุเจ้าตัวเข้ามา เอฟ ซี แต่ปอปานั้นก็ชื่นชมนะจะส่งให้ที่ไหนๆ เอฟ ซี ฮะนะหากเรายังไม่มั่นใจก็ลองลองส่งครั้งแรกสองครั้งแรกดูก่อนเนาะว่าเขามีตัวตนจริงไหมเหรียญถึงแล้วเขาจ่ายเงินจ่ายทองจริงไหม เอฟ ซี ฮะโอเคนะฮะ เอาก่อนเปิดกล่องดูเหรียญกันจะเป็นเหรียญก็แล้วแต่นะปอปาฝากบอก เอฟ ซี ทางบ้านแล้วก็บอกเจ้าของกล่องท่านนี้ด้วยนะฮะว่า เวลาผนึกกล่องก็เนี่ย เอฟ ซี ฮะพยายาม พยายามรัดให้แน่นข้างในนะฮะถึงว่าจะเป็นจำนวนเหรียญน้อยแต่ว่าขอบนะวางเหรียญตรงกลางแล้วขอบเนี่ยใช้การกระแทกรัดให้แน่นเลย เอฟ ซี ฮะอย่าให้เขย่าไปเขย่ามาได้แบบนี้เห็นไหมฮะ ด้านในเขาจะกลวง <coughs> พอด้านในกลวงเนี่ยกล่องเขาจะแตกง่าย เอฟ ซี นะว่าสินค้ามาถึงช่องแล้วเนี่ย เอฟ ซี หากว่า สินค้าที่หายไปเนี่ยทางเราไม่สามารถรับผิดชอบได้นะฉะนั้นปอปาแนะนำนะฮะว่าใส่จำนวนเหรียญเข้าไปตรงกลางแล้วเนี่ยหาการกระแทกรัดให้แน่นเลยโอเคไหมฮะนะเมื่อเขาเขย่าไม่ได้เนี่ย เอฟ ซี ฮะเขาก็ จะยากต่อการแบบยังไงดีอะนะปัจจุบันนี้ก็ไว้ใจใครไม่ได้เนาะเอาฉะนั้นก็ระวังด้วยนะรัดให้แน่นเลยภายในอย่าให้สินค้าดิ้นกลวงได้ เอฟ ซี โอเคเนาะมาเปิดกล่องกันเลยมาดูนักสะสมจากจังหวัดตรังส่งเหรียญอะไรมาฝากปอปาโอเคเนาะมาเรามาเปิดกล่องกันปื๊ด อยู่จังหวัดไหนๆ เอฟ ซี ฮะก็สามารถส่งเหรียญขายให้กับช่องของปอปาได้ก็สามารถเข้ามาซื้อเหรียญของสะสมในช่องของปอปาได้ช่องของปอปาเป็นช่องที่สนับสนุนให้ประชาชนชาวไทยนะมีการเก็บสะสมเหรียญกระสาบของไทยเรา เอฟ ซี ฮะคนละเหรียญสองเหรียญเนาะก็ประมาณนั้น อ่ะปอปาปอปาขอใช้กรรไกรตัดเลยปึ๊บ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 อ่ะตัดแค่นี้ก็พอ <laughs> ตัดแค่นี้ก็พอเรามาดูเหรียญภายใน เอฟ ซี ฮะถ้าหากเป็นเหรียญอ่า เหรียญไม่มีราคาเลยนี่ เอฟ ซี ฮะนะ ก็คงจะไม่คุ้มค่าส่งฉะนั้นนักสะสมท่านนี้ก็คงจะรู้อยู่แล้วนะเขาอาจจะติดตามช่องของปอปาบ้างยังไงเอ่ยฮะปอปาใส่ถุงมือยังไงดีเอ่ยปอปาขอขอตัดแบบนี้เลยนะนะเขาเขาเขาไม่น่าจะเป็นอะไรเนาะเดี๋ยวปอปาตัดแบบนี้เลย ได้ไหมเอ่ยได้ไหมเอ่ย เอฟ ซี ฮะ เอาละมาเทออกกันเลยเทออกมาดูซิว่าเหรียญที่นักสะสมจังหวัดตรังส่งมาเนี่ยเป็นเหรียญอะไร เอฟ ซี ฮะอืมอ่ะมีอยู่สามชิ้นนะมีอยู่สามชิ้น อ่ะเปิดชิ้นแรกมาดูเปิดชิ้นแรกมาดูแล้ววางไว้ก่อน เอฟ ซี ฮะนี่นะไม่มีอะไรแล้วนะฮะเปิดชิ้นหนึ่งชิ้นที่สองตามมา เอฟ ซี ฮะดูคราวเดียวจบบรรยายคราวเดียวจบไปเลยนะ ตรงนี้อ่าชิ้นสองไม่มีอะไรนะ เอฟ ซี ไม่มีอะไรนะชิ้นสองนะอ่าเป็นห่อติดมานะฮะชิ้นสองไม่มีอะไรเนาะน่าจะเป็นการกระแทกอยู่ในกล่องเล็กนะปอปาจะทำรายละเอียดให้ดูทั้งหมดอันนี้ก็น่าจะไม่มีนะแสดงว่ามีตรงนี้ที่เดียวเลยใช่ไหมอืมประมาณนั้นนะฮะเพราะปอปามีหน้าที่คลี่คลายชิ้นกระดาษทั้งหมดเลย เอฟ ซี ฮะเนาะอ่ะมาดูชิ้นนี้ก็ไม่มีอะไรเป็นเป็นเศษกระดาษว่างเปล่านะฮะน่าจะเป็นตัวอัดตรงนี้มาให้แน่นนะโอเคนะวางไว้ปุ๊บมาเรามาดูเหรียญกันดูอะไรกันเอ่ยเดี๋ยวปอปาขอมีมีคุด ห้าบาทเก้าเหลี่ยม ปีพศสองพันห้าร้อยสิบห้า เอฟ ซี ฮะมีทั้งเหรียญแท้และเหรียญปลอมอันนี้ปอปาจะตรวจสอบให้ตรงนี้ผ่านตรงนี้ไปเลยนะฮะ เหรียญแท้เหรียญปลอมฮะมีเหรียญแท้ผลิตออกมาเป็นครึ่งตามข้อมูลในยุคสมัยปีพศสองพันห้าร้อยสิบห้าพศสองพันห้าร้อยสิบหกก็มีการเลิก เลิกใช้เหรียญรุ่นนี้ไปเลยนะแต่ว่าเหรียญปลอมเมื่อออกไปแล้วแล้วก็เหรียญแท้ที่ออกมาปะปนกันใน เอฟ ซี ไม่สามารถเก็บคืนคลังได้โอเคนะฮะอ่ะเรามาดูเหรียญแรกกันก็เหรียญผ่านการใช้งานค่อนข้างมากเลย เอฟ ซี อะ อันนี้น่าจะเป็นเหรียญแท้ เอฟ ซี ฮะนะ แต่ว่าเขาดูยากมากเลยเหรียญเขาผุก่อนแล้วติดสนิมเขียวมา เอฟ ซี ฮะถือว่าอ่าเป็นอาการที่ผ่านการใช้งานจัดเลยสังเกตดูนะฮะปอปาไม่มั่นใจว่าแอดมินเขาจะ ช่วยรับหรือเปล่าอันนี้พูดกันตรงๆเลยนะฮะนะพูดกันตรงๆเลยนะเพราะสังเกตดูไหมฮะเป็นเหรียญที่ผุก่อนค่อนข้างร้ายแรงเลยนะ ถือว่าขาดการเก็บรักษาเป็นเรื่องธรรมดาปอปาเข้าใจฮะแต่ว่าเหรียญที่ชำรุดมากๆนักสะสมเขาก็อาจจะไม่นิยมซื้อต่อจากช่องของปอปาโอเคนะปอปาวางไว้นะมาดูเหรียญที่สอง เอฟ ซี ฮะ เหรียญที่สองเดี๋ยวปอปาส่องกล้องเล็กก่อนนะฮะต้องดูรายละเอียด เอฟ ซี อ่ะเหรียญนี้ก็เป็นเหรียญแท้ เอฟ ซี ฮะปอปาก็ยืนยันว่าแท้ทั้งคู่เลยเสียดายเหรียญเขาค่อนข้างจะผ่านการใช้งานมาเยอะจัดโอเคเนาะเหรียญนี้ก็ยังโอเคอยู่นะยังพออ่าซื้อเกินหน้าเหรียญกันได้ เอฟ ซี ฮะก็เหรียญผ่านการใช้งานก็ตีว่าผ่านการใช้งานปกติธรรมดาเลยนะอ่ะ เดี๋ยวแอดมินเขาจะไปหาจุดตำหนิตรงไหนเท่านั้นเองพวกขอบบิ่นมากไหมกลางเหรียญชำรุดทรุดโทรมไหมประมาณนั้นก็น่าจะเป็นเหรียญแท้ทั้งคู่นั่นแหละนะแต่เหรียญนี้เขาค่อนข้างจะอยู่ในเกณฑ์ที่ต่ำกว่าเกรด C จนเกินไป เอฟ ซี ฮะฉะนั้นเวลาไปจับเหรียญมาขายช่องของปานะฮะถ้าเจอเหรียญแบบนี้ราคาถูกจัดก็อย่าเพิ่งไปจับมานะอันนี้พูดถึงพูดถึงว่า นักสะสมที่ยึดเป็นอาชีพแต่สำหรับนักสะสมนี้เขาเขาอาจจะเป็นนักสะสมที่ อ่าไม่ไม่ใช่ระดับแบบวิ่งวิ่งเต้นหาเหรียญนะเขาน่าจะเป็นเจ้าของธุรกิจอะไรสักอย่างหนึ่งแต่เขาอาจจะชอบสะสมเหรียญอะไรประมาณนั้นโอเคเนาะจบละหลังจากนั้นตรงอื่นก็ไม่น่ากังวลนะงั้นมาดูเหรียญรอห้าต่อเลย เอฟ ซี ฮะเหรียญรอห้าตราแผ่นดินเหรียญนี้มาเรามาดูกัน นี่แบบไม่มีรอสอฮะสภาพก็ถือว่าผ่านการใช้งานมาค่อนข้างโชคโชนเหมือนกันที่จริงขอบเขาไม่เสียนะฮะขอบเขาเนี่ยกลมเลยเพียงแต่ว่าเสียในเสียส่วนส่วนส่วนขอบขอบขอบเลยเนี่ยเขาไม่เสียแต่เขามาเสียตรงสันขอบ เอฟ ซี หายไปนะอ่าเขาหายไปก็ถือว่าเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานพอสมควรแต่ถามว่าแท้ไหม เอฟ ซี ฮะนะดูภาพรวมแล้วก็น่าจะแท้นะเหรียญนี้อ้าวโอเคเนาะใครที่มีเหรียญละห้าตาแผ่นดิน เอฟ ซี ฮะสภาพผ่านการใช้งานค่อนข้างส่งต่อได้เนี่ยอปาก็เริ่มรับซื้อตั้งแต่เหรียญละสี่ร้อยหลังจากนั้นก็สวยขึ้นมาก็สี่ร้อยห้าสิบ ห้าร้อย หกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อยว่ากันไล่กันไปตามความสวยงามนั่นแหละไม่ใช่จบที่สี่ร้อยอยู่ที่สี่ร้อย แต่พอมาระยะหลังเหรียญสวยไม่ค่อยมี เอฟ ซี ฮะ เหรียญที่เผยโฉมมาซื้อขายตามช่องทางต่างๆใน เอฟ ซี จะเป็นเหรียญที่ค่อนข้างผ่านการใช้งานเยอะมากเลยกลางเหรียญผุก่อนโดนของแข็งกระแทกกระทบเป็นร่องรอยโอ้โหชนิดว่าสุดยอดเลย เอฟ ซี ฮะนะเหรียญนี้ที่จริงเขาโอเคนะเขาเสียพูดถึงกลางเหรียญเนี่ย เขาสวยนะผ่านการใช้งานแต่แต่กลางเหรียญเขาค่อนข้างสมบูรณ์แต่เสียอยู่ตรงขอบ เอฟ ซี ฮะนะขอบเขาล้มค่อนข้างเยอะเลยทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังโอเคเนาะอันนี้ป้าปาก็เข้าใจว่าเป็นเหรียญหมุนเวียนในระบบหมุนเวียนในสมัยรัชกาลที่ห้านะโอเคเนาะก็ผ่านมาหลายปีก็เหมือนผ่านการใช้งานแต่บางเหรียญสวยๆจัด เอฟ ซี ปาปามีเก็บไว้อยู่ประมาณสี่เหรียญก่อนหน้านั้นได้มาเยอะเลยแบ่งปันไปเรื่อยโอเคฮะนี่เหรียญละห้าตาแผ่นดินก็อยู่ในโหมดของเหรียญแท้โอเคเนาะเดี๋ยวแอดมินก็ตีราคาให้นะฮะวางไว้แล้วก็มามีเหรียญยี่สิบบาทที่ลึกอีกเหรียญหนึ่งยี่สิบบาทที่ลึก เอฟ ซี ปาปาบอกเลยนะฮะ เอฟ ซี ทางอ่า Facebook ก็ดี ทาง YouTube ก็ดี เขาราคาไม่แพงนะฮะซื้อเข้าเนี่ยอันนี้หน้าเหรียญยี่สิบบาทใช่ไหมรับซื้อเข้ากันประมาณยี่สิบสอง ยี่สิบสามบาทตอนเองถ้าเก่าผ่านการใช้งานจัดๆเนี่ย ขายไม่ได้ด้วยปะปาก็ขายออกไม่ได้ด้วยนึกออกไหมฮะฉะนั้นก็ควรเก็บรักษาเหรียญที่ระลึกไว้ให้ดีไม่ว่าจะเป็นหนึ่งบาทสองบาทห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาทสิบบาทที่ระลึกหรือราคาหน้าเหรียญห้าร้อยบาทเอ่อห้าสิบบาทหนึ่งร้อยบาทก็ตามฉะนั้นหากเป็นเหรียญเก่าแล้วเราต้องทำใจนะฮะนักสะสมเขาไม่นิยมซื้อไปเก็บ วางไว้เนาะอ่ะแต่นี้ไม่เป็นไรนะเหรียญนี้ก็พอได้อยู่หลังจากนั้นก็เป็นหนึ่งบาทพญาครุฑ เอฟ ซี ฮะ อ่ะ ได้มาเหรียญหนึ่งใครอยากได้ติดต่อมา <laughs> ช่วงนี้เหรียญเหรียญหนึ่งบาทคุดเข้ามาค่อนข้างเยอะเลยหลายเหรียญ เอฟ ซี แล้วก็มามีเหรียญนิกเกิลฮะห้าสตางค์แล้วก็สิบสตางค์นิกเกิลโอเคเนาะนี่รู้สึกว่าจะเป็นปีสองสี่หกสี่ สองสี่หกสี่นี่เป็นห้าสตางค์นิกเกิลสมัยรัชกาลที่หก ก็เป็นอายุเหรียญที่ค่อนข้างนานกันเลยทีเดียวใครที่มีนะครับปารับซื้อเริ่มต้นตั้งแต่ผ่านการใช้งานก็ก็เริ่มตั้งแต่หกบาทเจ็ดบาทแปดบาทเก้าบาทสิบไปถึงสิบบาทนั่นแหละ เอฟ ซี เหรียญสตางค์รูเนี่ยผลิตออกมาเยอะจะบอกว่ารับซื้อเหรียญละสิบบาทหมดไม่ได้เลย เอฟ ซี เดี๋ยว นักสะสมก็จะส่งแต่นักสะสมก็จะส่งแต่เหรียญแย่ๆมาไง คือปอปาก็รู้ทันเหมือนกันปอปาเคยทำรายการไปแล้วนะฉะนั้นปอปารับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละหกบาทไปจนถึงสิบบาทผ่านการใช้งานโอเคเนาะไม่ว่าจะเป็นห้าสตางค์นิกเกิลหรือว่าสิบสตางค์หรือว่าหนึ่งสตางค์ทองแดงก็ตามโอเคนะฮะเราได้มาสตางค์ลงมาสองเหรียญห้าสตางค์กับสิบสตางค์นิกเกิล ก็เป็นของรัชกาลที่หกทั้งคู่เลยนะน่าเก็บสะสม เอฟ ซี ฮะอ่ะเป็นปีสองสี่หกสี่ทั้งคู่เลย สมัยรัชกาลที่หกสตางค์รูเอาละเดี๋ยวคลิปนี้ ก็ทำกันมาถึงสิบนาทีเลยแป๊บเดียวผ่านไปสิบนาที เอฟ ซี ฮะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนักสะสมท่านใดที่มีเหรียญนะฮะหากต้องการแบ่งขายช่องของปาปาก็ add ไลน์เพิ่มเพื่อนให้ได้ก่อนนะ add ไลน์เพิ่มเพื่อนได้ก่อนช่องของปาปาไม่มีหน้าร้าน เอฟ ซี ฮะ add ไลน์เพิ่มเพื่อนอ่ะเดี๋ยวแอดมินเขาตอบรับแล้วก็ถ่ายรูปเหรียญของท่านนะหน้าหลังถ่ายด้านหน้าไม่ว่าจะเป็นเหรียญนะ เอฟ ซี ฮะถ่ายด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเดี๋ยวรายละเอียดอื่นแอดมินเขาบอกไปเองนะส่งมา ส่งมาเดี๋ยวแอดมินเขาประเมินราคาให้มีกี่เหรียญกี่เหรียญประเมินราคาอ่ามีกี่เหรียญจำนวนเหรียญเสร็จแล้วประเมินราคาเสร็จปั๊บเราตกลงก็ได้เดี๋ยวแอดมินเขามอบที่อยู่ไปให้ทางไลน์นั่นแหละซื้อขายผ่านทางไลน์ยังไม่มีหน้าร้าน เอฟ ซี ครับปาปายังไม่พร้อมที่จะเปิดหน้าร้านฉะนั้นนักสะสมที่จะ ถือเหรียญ มาขายที่ช่องของปาปา เอฟ ซี บางคนก็อยากเห็นปาปาอยากอยากมาหาคุณปาปาบ้างอะไรบ้างประมาณนั้นเรายังไม่มีพื้นที่หน้าร้าน เอฟ ซี ฮะรอกันไปก่อนนะมีพื้นที่หน้าร้านจบสมบูรณ์เมื่อไหร่เดี๋ยวปาปาจะต้อนรับ เอฟ ซี กันโอเคเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับ